เต็มแล้วทุกคนนี่ไงโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคในที่สุดสวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาเฉลยข้อสอบกันนะส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปเกมจีบสาวออกมาเยอะๆก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าในช่อง YouTube นี้ไม่ได้เปิดรับรายได้จาก YouTube แต่เปิดรับรายได้ที่เว็บปลาทองเท่านั้นนะก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยแล้วกันนะส่วนสิทธิพิเศษในเว็บปลาทองก็จะมีเกมจีบสาวมาแนะนำนะก็จะมีแต่เกมเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เข้ามาดูกันได้เลยนะสำหรับสมาชิกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะ <laughs> จัดไปเลยครับนี่ มาดูกันครับเฉลยข้อสอบสุดยากของอีเจโซเฟียนะครับทำไมมันยากจุงเบยนะครับเลือกตรงนี้นะ อ่ะมันจะมีอยู่สามอันเลยนะครับมามาเริ่มอันแรกนะรูปบวกลบเนี่ยว่ามันตอบอะไรบ้างนะครับนี่ อันแรกครับมันคืออะไรครับเนี่ยมันก็คือการ parking นะครับนี่ parking นี่ก็ตอบแปดสิบเจ็ดนะทุกคนแปดสิบเจ็ดครับเลขที่ออกแล้วก็กด enter นี่ แล้วเธอก็ถามว่าอ๋อทำไมนายถึงรู้เนี่ยโอ้ก็ฉันเก่งนะสิโซเฟีย นี่ อ่ะถ้าตอบถูก เอ่อตัวละครของเราก็จะอธิบายข้อสอบมันเองครับพูดง่ายๆเนาะนะโอเคข้อต่อไปข้อต่อไป อ๋ออันนี้ก็คือตอบสามหกว่ะผมดูเฉลยอยู่บนโจทย์ไว้ <laughs> ตอบสามหกนะครับอะไรก็ไม่รู้เลยนะขี้เกียจอ่านเหมือนกัน <gasps> ตอบสามสิบหกครับ เลขที่ออกนะสามหก enter ไปเลยนี่สามสิบหกวันไงล่ะเธออุ้ย นี่ถ้าเธอ ทำ action แบบนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับนี่นะนี่มันเก่งจุงเบยข้อต่อไปข้อต่อไป อันนี้ก็คือหกเท่ากับอะไรนะหกเท่ากับสามครับเฉลยง่ายๆเลยนะหกเท่ากับสามนะครับเลขที่ออกจัดไปอืม นี่ไปกันต่อครับ ข้อต่อไป ไอ้หมีตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมคิดเอง มันจะถามหา fox นะก็คือจิ้งจอกนะครับอันนี้ผมไปบวกลบจริงๆเลยนะได้ยี่สิบโลครับก็คือ อธิบายง่ายๆก็คือไอ้หมีสองตัวนี้ร้อยยี่สิบใช่ไหมแล้วก็หารสองนะครับนี่หารสองก็เหลือหกสิบใช่ไหมตัวละหกสิบโล ถ้าหมีบวก กับ ไอ้กระต่ายก็เท่ากับสิบโลเนาะนี่ไงไอ้กระต่ายเท่ากับสิบโลเนาะก็จะเป็นเจ็ดสิบนะครับเพราะว่าหมีหกสิบเนาะหกสิบบวกสิบก็ได้เจ็ดสิบนี่ แล้วก็อันนี้เจ็ดสิบใช่ไหมนี่ไงอันนี้เจ็ดสิบสองอันนะครับนี่เจ็ดสิบลบเก้าสิบก็เหลือยี่สิบนี่ไงก็คือไอ้น้ำหนักของไอ้จิ้งจอกนั่นเองครับประมาณนั้นอันนี้บอกเลยว่าคิดจนปวดหัว <laughs> อ่ะจัดไปครับไปเร็วๆเลยครับนี่คลิปนี้ไม่มีสาระเฉลยข้อสอบอย่างเดียวแต่เป็นข้อสอบที่ยากจัดๆอ่ะโอเค อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ง่ายนะครับ เลขที่หายไปคืออะไร ก็คือเลขหกนะ หนึ่งถึงเก้านะครับ นี่เลขหกหายไป ตอบไปเลย นี่ คุณทำไมมาเก่งอย่างนี้เลยเนี่ย โดเนทให้คุณหน่อยแล้วกันนะ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ บ่าจัดไป นี่ไง แล้วเราก็จะผ่านเฉลยข้อสอบใน เอ่อ chapter แรกนี่เองครับ ทีนี้เราก็ไปนอนเลย นี่ ไปนอนแล้วก็มาเฉลย เอ้ย มาสอนข้อสอบเธอใหม่นะ นี่เธอไม่อยู่ก็จะวนไปแบบนี้นะ จนกว่าเธอจะอยู่อ่ะ อืม นี่ หาไม่อยู่แล้วว่ะโธ่อีโซเฟียนี่มันโดดเรียนหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โซเฟียมึงจะโดดเรียนไม่ได้นะโซเฟีย มา มาเรียนหนังสือกันนี่ไง เลือกไปที่ข้อกุญแจมือเนาะ ถึงจะเรียนกับเธอได้นะครับ เนี่ย ไม่อยากจะเรียนเลย อ่า โอเคป่ะ นี่ไง ถูกต้องแล้วนะ แล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค อันนี้เขาถามว่า เอ่อ อะไรนะ นกอะไรออกลูกเป็นไข่นะครับ ก็คือนกกระจอกเทศนั่นเองครับ <laughs> นกกระจอกเทศ ทำไมนายถึงรู้ล่ะ ก็ไข่นกกระจอกเทศมันใหญ่เท่า เอ่อ แตงโมของเธอไงล่ะ นะ ข้อต่อไปครับ มันให้ตอบว่าม้ามนะครับ ม้ามน่าจะตรงนี้นะ เล็กๆเนี่ย นะ โอเค ถ้าถูกเธอจะโอเคใช่ไหมหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ อ้าว ข้อต่อไปครับ อันนี้ตอบการผลิตแสงนะครับ คือ bio bionic อะไรสักอย่างเนี่ย B I O L U M I N E S C E N C E แบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็กด enter นี่ เฮ้ย นายทำไมถึงรู้เนี่ย เก่งจัดเลยวะเนี่ย อ่า ต่อไปนะ ต่อไปก็ตอบเป็น the flower นะครับ ผมจำได้ข้อนี้ นี่ เก่งจุงเบย อ่า โอเค ข้อนี้น่าจะตอบว่าช้างครับ เพราะว่าช้างหูใหญ่เยอะ หูใหญ่ก็เพื่อน นี่ไง มันตอบถูกปะเนี่ย พระเอกเนี่ย สรุปเนี่ย โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็ไปนอนแล้วก็ปรับเวลาใหม่นะ แล้วก็บ่ายไปหาเธอใหม่ น่าจะอยู่นะ นี่ไงอยู่ เฮ้ย มาโซเฟียมาเรียนกัน เรียนสุดท้ายก็จะเป็นสังคมนั่นเองครับ นี่ เยอรมนี เอ่อ เยอรมนีตอบใครคือผู้นำนะ ก็คือฮิตเลอร์นี่เองครับ อ้าว ว่าไงนะ เราต้องพิมพ์เหรอ พิมพ์ว่า Adolf Hitler นะครับ Adolf เนี่ย Adolf Hitler H I T L E R ใช่ไหม Adolf Hitler ไงล่ะ โอ้ยจริงวะเนี่ย ใช่เนี่ยเซโด มันจะไปยากอะไรแต่เธอ ดูเฉลยขนาดนี้แล้ว <laughs> ข้อต่อไปตอบอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสครับ จัดไปอังกฤษก็คือตรงนี้กับฝรั่งเศสสองอัน จัดไปกดตรงนี้นะ นี่โอเค แล้วก็อันต่อไปครับตอบ เอ่อ ตอบข้อไหนวะเนี่ย สโตนเฮนอ่ะตอบสโตนเฮนโอเค โอ้นายนี่มันเก่งสุดๆไปเลย ส่วนข้อสุดท้ายนี่ครับ ตอบตรงนี้ เอ่อ โมโรเวีย โมโรเวียอะไรเนี่ย ประเทศโมโรเวีย ส่วนข้อนี้ตอบอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่รู้ตอบข้อไหน น่าจะตอบข้อนี้นะ <laughs> มั่วจริงๆคนเนี่ย อ่านี่ไงถูกต้อง ตอบไปที่ข้อสองนะครับ โอเคจัดมา ผ่านไปว่าเนี่ย นี่อ่ะโอเค ทีนี้ทำไงต่อเนี่ย แล้วก็นอน นอนแล้วก็นอน แล้วก็ไปหาเธออ่ะ อ่ะ หาเธออ่ะ แล้วก็คุยข้อนี้ใหม่ ผ่านวะเนี่ย เอาไม่ผ่านเหรอ สองวันแล้วนะ โอเค อ๋อ นี่ไงทุกคนผ่านแล้ว ถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันจะให้เราตอบ มันจะให้เราตอบใหม่เนาะ นี่ไงเฉลยข้อสอบหมดแล้ว แล้วมันบอกว่า อ๋อ ฉันจะ เรียนในสองวันอะไรอย่างงี้ หมายถึงฉันจะขอ ขอเรียนอีกสองวันอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสองวันจะเกิดอะไรขึ้น นี่เราไปเช็คเธอทุกวันแล้วกันเนาะ เอาชัวร์ ฉันจะเรียนอีกสองวันเลยเหรอเนี่ยโซเฟียจัง นี่ไงให้ป่ะทุกคน ถูกต้องว่ะที่ผมแนะนำนะเมื่อกี้ มันจะมั่วๆไปหน่อยนะ แต่ก็ถูกทุกข้อนะครับ แม็กกิ้งจริงๆเลยครับเนี่ย นี่ เอาข้อนี้ตกแล้วว่ะ ถ้าข้อนี้ตกก็ไปบวกเอานะ โอเค อ่ะนอนนอนไป เดี๋ยวมาดูผลที่เกิดขึ้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบัดนี้อ่ะ เอาเธอไม่อยู่เพราะว่ามันไม่ใช่ตอนบ่าย แอบเข้าห้องเธอหน่อยไหมว่ามีอะไรอัปเดตป่ะ ไม่มี โอเค แล้วก็ปรับบ่าย แล้วก็มาหาเธอ มาดูสิ โซเฟียไปอ่านหนังสือหน่อยสิ ผ่านหมดแล้วนี่ แล้วยังไงต่อวะเนี่ย เทเคน ฟังดูเหมือนมีข่าวดี โอเค เป็นไงบ้างโซออฟบวก บวกค่านี่เหรอ บวกไปเรื่อยๆ โอเค เนี่ยนะ บวกไปเรื่อยแล้วไงต่อวะ ไปนอนใหม่สิ อยากจะรู้ว่าจะบวกไปถึงไหน อ๋อ บวกค่าตรงนี้ว่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า สิบ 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 แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ่ะ มาดูกันนะ ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนวนไป ผมรู้สึกว่าค่าหัวใจมันจะหายไปนะ อ่ะ บวกค่าหัวใจไหนกันนะ ค่าหัวใจก็น่าจะหยอกเธอเฉยๆ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ก็แค่ออกนะ นี่ไงมาเล่นเกมกับเธอ แล้วก็น่าจะเป็นเก้า นี่ไงถูกต้องด้วยทุกคน โอเค ทุกคนตามผมทันปะเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นกับเธอจนกว่ามันจะผ่านแล้วกันนะครับเนี่ย คลิปนี้ ไม่งงนะทุกคน ผมเริ่มงงแล้วนะ ผมทำอะไรอยู่เนี่ย <laughs> เล่นยากเลยว่าเนี่ยโถเกมนี้โอ้มันจะยากไปไหนเนี่ย ตอนเช้าโทรไปหาเธอ อ่าแล้วก็ สอนเธอแล้วกันนะ กดตรงนี้เลยง่ายๆนี่ไงว่าจะบวกไปเลยเป็นเจ็ดแล้วเนาะ แล้วก็ปรับไปเจ็ดแล้วนะ ไปเร็วๆแล้วกันนะ เจ็ดแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นแปดนี่แบบนี้แล้วก็กดออกเลย แปดแปดใช่ไหม ยังไงแปดแล้วนี่ก็เก้าแล้วดูดิ โอเคแปดเก้า โอเคแปดเก้าอีกวันหนึ่งวันเดียว น่าจะอีกสองวันนะเพราะต้องเล่นตรงนี้ด้วย ออกเลย อ่ะโอเคบวกสิบแล้วนี่เอาไม่สิบเหรอเก้าเก้าก็เก้าอ่ะโถ อีกอันเดียวโถเนี่ยนะ อ่ะ นอนตอนเช้ามาตอนบ่าย อ้าวเธอไม่อยู่ โซเฟียมึงเนี่ย มึงอยู่หน่อยสิเดี๋ยว ตอนบ่ายอ่ะนี่ไงมาคุยกับเธอ อ่ะหมดแล้วหมดแล้วแล้วก็ออก สิบแล้วว่ะทุกคนนี่ไง อ่ะเหลือตรงนี้ทีนี้โถ อ่ะเหลืออีกอันหนึ่งนะ ไอ้ค่าตรงนั้นน่าจะเป็นการได้เล่นเกมกับเธอเฉยๆนะ เหงาไม่อยู่โถไปไหนเนี่ย ป่ะ บาบายแล้วก็มาเล่นเกมอ้าวไม่อยู่ โซเฟียมึงนี่ดื้อจริงๆเลยเนี่ยโถ ป่ะนี่ไงมาแล้วแล้วก็เล่นเกมกับเธอ แล้วก็น่าจะออกเลยเฮ้ยหยอกก่อนใช่ไหม แล้วก็ออก อ่านี่ไง เต็มแล้วทุกคนนี่ไงโอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคในที่สุดแล้วก็ได้สิบสิบสิบแล้วนะครับมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้กด save ไว้เลยว่ะ <laughs> อ่ะไปนอนครับทุกคนมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ นอนก่อนเลยแล้วก็ ตอนเช้าลงไปที่ห้องน้ำไหมเผื่อมี quest เฮ้ยนี่ไงทุกคน <laughs> ตอนเช้ามาที่ห้องน้ำนะแล้วก็เข้าไป เราจะได้เจอกับมีอานะครับในห้องน้ำโอ้โหเธออาบน้ำอยู่เราเล่นผ่านหมดแล้วแต่เธอก็ยังตบหน้าเราเหมือนเดิมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าต้องทำยังไงนะครับโอเคครับก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะกด save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะต้องเจอ quest ของเธอยังไงนะครับโอเคครับก็ฝาก donate เพื่อเป็นกำลังใจก็ด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHZ ทำคลิปออกมาเยอะๆก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม